สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าเกิด เอ เอฟ เนี่ยเสมอได้ในสัปดาห์นี้
ไม่ไหวกับ แอ แอล เค สักตัวไม่ไหว
ภาพที่
<laughs> ผมเปิดมาผมเจออะไรเนี่ยฮะ
รู้สึกเฮ้ย
ผมเปิดมาผมเจออะไรเนี่ย
ผลต่างตรงนี้เนี่ย ความครั้งเท่านั้นแล้วก็
ตูดขาวแมวมองอะไรวะเนี่ย
สกอร์เสมอออก
ยู เอฟ สู้ๆครับได้เลยครับ ยู เอฟ สู้ๆนะครับขอบคุณนะฮะที่มีแฟนคลับอ่ายุคยุคเก่าที่ยังชื่นชอบในตัวของ
น้องๆอยู่
แฟร์อยู่
เออ
อ่ายังตามเชียร์
ถือว่าตำนำนานนะถือว่าตำนานนะ
ยู เอฟ ใช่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 ถือว่าแบบ
อาจจะมี
ตามตามมานานนะ
อืม
ตามมานานแล้วก็คอยเชียร์คอยอะไรนะฮะอย่าลืมซื้อเสื้อพวก ยู เอฟ ด้วยนะเผื่อเขาทำรุ่นย้อนความหลังนะฮะ
แค่เอาเพียงว่า
เออ
แค่การเสมอนี่ยังไม่ง่ายเลยเพราะอย่างที่เราเห็นกันแล้วใน map history เนี่ยแผน
ไอตี stream อยู่คอนโดอาใช้เมกาแต่ stream ช่องตัวเองนะครับแม่แทนที่จะ stream ช่องอาใช้เมกาเขาก็มีบอกอยู่อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย ปั่นงัวปั่นควายให้ลูกเขาเล่น
<laughs>
แม่ โอ้โห
อันนี้กูขอขำ
รู้
เออก็เอาก็ไม่ไม่ก็เอาจริงๆก็จริงนะก็จริงนะคุณตี
รู้ยัไม่
ก็จริงนะ
ต้องฟังก่อนนะ คืออาชัยเขาไม่สะดวกอาชัยเขาไม่สะดวกครับผม
ว่ามาสิ ไม่ทำไมอ่ะทำไมไม่สะดวกไงอ่ะ
ผมก็บอกว่าอ่ะปกติก็อาใช้ผมมาบูมเป็น stream เก็บ reaction ของผม แค่นั้นเองเขาอยากให้ผม stream ตรงนั้นเองอยากให้ชัยเขามาไหมคุณนี่จะใส่ผมอย่างเดียวเลยนะคุณรีเบิร์ตคุณยังไง
ไม่ไม่ก็ก็จริงๆไงเหมือนค่าที่นอนไงเหมือนค่าพักไงค่าพักไง
ไม่ ก็เจ้าของบ้านเขาไม่อนุญาตเราก็จะไปคะยั้นคะยอไม่ได้หรอ
เรียกเรียกเจ้าของบ้านมาสิครับเรียกเจ้าของบ้านมานั่งคู่กันเลยอ่าอ่าให้ให้เจ้าของบ้านเขาอยู่ในเฟรม
อาชัยครับอาชัยอยู่ไหมเดี๋ยวเข้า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 มาหน่อยฮะ
เออ
เข้ามาช่วยช่วยพูดหน่อยฮะว่าใช้เนี่ย เออ เออไอมาวิทนี่มันเสนอเงือกนะสงสัยกูว่าเนี่ยรีเบิร์ตพิมพ์เองนะครับเพราะหลังจากที่พิมพ์ปุ๊บเขาใส่กูทันที
ด้วยระยะเวลา
อ่ะเขาบอกว่าผมมาบ้านคุณเนี่ยแล้วผมไม่ใช้ทำไมไม่ใช้ช่องคุณ
อ๋อไม่ไม่เป็นไรครับ
คุณบอก เออ
คือจะให้ตีเขาเก็บพวก reaction
เออ
เก็บเก็บชั่วโมง
เออ
ตัวเองไปด้วยครับ
เออ
ชั่วโมงครบไปใช่เหรอของคุณอ่ะคุณตี
เออ ขาดชั่วโมงครึ่งครับ
หลายๆทีมหลายๆ
ขาดชั่วโมงครึ่ง
เรียกเรียก
ใช่ครับ
ชั่วโมงครึ่งเป็นของกูครับ
ว่า
จูบุแม่งมาแจกแต้มถ้า แอ แอล เค มากูบอกเลย เอ แซ ไม่ได้
ในครึ่งหลังครับว่าทางจูบูเนี่ยสามารถ
ก็เขาไม่ได้มาไงครับน้อง ไปให้เขามาก่อนสิ เออ เราจะได้มาลุ้นกันมาพากกันนะ
หมายถึงอะไรอ่ะ
อะไรนะ
หมายถึงอะไรอ่ะ
ทำไมถึงว่าถ้า เอ เค ไอ แอล เคเขามาเล่นเนี่ยเออ
โอเค อ๋อ
เอ แซ นี่ไม่ได้ครึ่งนะ
อ๋อจริงนะผมว่าจริงนะ
เออ
จริงนะเอา
ไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฤดูกาลหน้าก็ได้นะ
จริงๆอะ เออฤดูกาลหน้า ใช่ใช่ใช่
อ่าฤดูกาลหน้านะฮะ
แต่โอเคเคยแข่งแล้วใช่ไหมตอนอยู่แฟมปะ
ตอนอยู่แฟมตอนอยู่แฟมตอนอยู่แฟมเจแซไหมเขามีไหม
อ่า มีปะวะ น่าเจอเปล่าวะไม่รู้วะจำไม่ได้วะ
ไม่รู้เหมือนกัน ไปย้อนดูได้ไปย้อนดูแล้วกัน
เออไปย้อนดูไปย้อนดู
เออ แอล เค บอกกูแล้วซึ่ง แอล เค เขาก็ไม่ได้มาอะไรนะแต่ก็คือแฟนคลับมือที่สามนะเรียกว่ามือที่สามว่าชอบมาปั่นจริงๆอะ เราเราก็แซวกันไปขำ
อ๋อไม่เจอเขาบอกไม่เจอไม่เจอไม่เจอครับไม่เจอ
ๆอ่า อ่าไม่เจอนะ แก๊งลังแค แข่งตอนไหนฮะฮะแก๊งอะไร Head and Shoulder เหรอครับแก๊งลังแคเนี่ยฮะแก๊งอะไรตีแม็กเปาเบาๆหน่อยจะดูแข่งตีแม็กเปา
มึงก็ดูช่องนี้สิอ่ะ
มึงก็มาดูช่องหลักสิสัตว์
แต่มึงดูช่องหลักไอ้สัตว์เออแล้วมึงพิมพ์แบบนี้อะไรแต่มึงดูกูอยู่ในนรก
เหี้ย กูดูช่องไม่อยู่ทำไมเนี่ยมันจะมาบ่นเหี้ยเลย
ไอ้ชาติหมา
มึงก็ดูช่อง
เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่
นี้สิเฮีย
ไอ้สัตว์แล้วบอกว่ากูเบา
เออ
บอสผม stream ค่ายปลาคนดูห้าสิบแต่จริงๆแล้วบอท สี่สิบห้าเค เอาไว้เอ้าเออคุณแซงคนอะไรเนี่ย
เออแซงกันเองอ่ะ
เออ เออคุณอย่าไปใส่บอสคุณเองดิคุณต้องอวยต่อสิ
เฮ้ยเขาบอกว่า ลุงมีสามสิบสี่แต่ผมมาหกสิบไอ้ห้าสิบหกว่ะตียอมปะ
เออ อะไรอ่ะคุณหมายถึงอะไรอ่ะเออ
หมายถึง มันหมายถึงหำมันไง <laughs> ว่ามันห้าหกไงไอ้สัตว์
จิตเอ อ เออ
มึงยอมไหมมึงยอมไหม
เออยอมไงยอมมันเขาจะใหญ่ขนาดนั้นแล้วก็เออผมสิบคนโอบอ่ะคุณใหญ่นะผมไหมล่ะ <laughs> เราสิบคนมาโอบอ่ะ
กูกูต้นไม้พันปีอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้
ใช้ร้อยกว่าคนโอบอ่ะ
คุณเปาอ่ะคุณเปาต้นไม้กลายเป็นหินนะคุณเปาอ่ะต้นไม้กลายเป็นหินเนี่ยอยู่ที่ประเทศนู่นอ่ะ
ก็ผมจะข้ามถนนน่ะรถต้องชะลอนึกว่าลูกนึกว่าลูกระนาดอ่ะคิดเอาแล้วกัน
อิตาลี
<laughs> มันเล็กขนาดนั้นเลยเหรอพี่
เราต้องชะลอ
ลูกระนาดเล็กๆป่ะไอ้นี่
ต้องชะลอนึกว่ารถนึกว่าลูกระนาดอ่ะ
ตึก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 มาพี่ตึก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 อะไรประมาณนี้
เออ คิดเอาแล้วกันเออ
ของผมเนี่ยจะเดินอ่ะรถต้องหยุดอ่ะ
ป่ะ
อ่า
นึกว่าไอ้ที่กั้นทางด่วนอ่ะ ที่เสากั้นทางด่วนต้องจ่ายเงินก่อนถึงจะยกขึ้นได้อ่ะเออของผมมาเอาดิ
ใช่อ่ะ ใช่อ่ะ แม่
เออ
ครับ
ไปนั่นแล้วไปอวด
ผมนี่โดนระเบิดตอนผมเป็นทหารนะผมโดนระเบิดอยู่ฮะผมโดนระเบิดขาขาดนะคุณตีเออ
เออ แล้ว แล้วไงต่อ
ใช่ทุกวันนี้ผมมันเดินปกติอยู่เลยครับไอ้ที่เดินอยู่นี่ไม่ใช่ขาคุณตี
เอา <laughs> แล้วมันถลอกบ้างไหมอะตรงนั้นนะครับ
อะไรฮะปกติฮะผมขาขาดข้างนึงไงครับ
เออบริเวณยอดของมันถลอกบ้างไหม อ๋อ
ใช่ฮะแล้วมันต่อไม่ได้ครับผมก็เดินปกติอยู่ฮะ
เห็นใช้ มันเดินมันถลอก เออไปทะลึ่งตึงนังอะ
ผมใช้หำเดินไงครับคุณตีใช่ฮะ
เด็กๆดูดูดูเยอะนะคุณเปาเออ ลุงแม็กฟ้องเสร็จตอนไหนหรอครับผมแคปไว้ร้อยกว่าคนหิวเงินครับ <laughs> ผมช็อตช่วงนี้ <laughs> อะไรนะผมช็อตช่วงนี้ลุงแม็กฟ้องเสร็จตอนไหนครับเออ
ก็เฮียอะไรสัตว์ ไอ้เฮีย
อ่ะฮะ
ไอ
หวานแบ่งให้เขาหน่อยนะฮะ
โอ้โหแบ่งอะแบ่งได้แต่กูอะโดนเคสละสี่หมื่นนะไอ้สัตว์ แล้วกูส่งไปสองร้อยคนน่ะ
เออ เออเออคุณเออได้ยินไหมฮะพอดี
อะไรนะ
ว่าไงนะ
คุณว่าไงฮะคุณแจ็คกี้เขาบอกให้เบาๆหน่อยฮะผมจะนอน
อ๋อพี่เปาเบาๆหน่อยพี่
ครับผม
อ๋อ
เออ
อ๋อพี่เปาพี่เปาอีกแล้วเหรอก็ออกเสียงกันสามคนทำไมกูโดนคนเดียวล่ะ
ใช่ครับผม เออถ้าพี่เปายังไม่หยุดเบาเดี๋ยวแจ็คขออนุญาตเอาอีก
อ่า
สี่สิบเค นะโอ้โหแรงไปน้องเบานิดนึง
โอ้โห
มึงทำเขาแค้นอีกนะไอ้เหี้ย เจ ทีอาร์
อืม
สู้ๆ เจ ที อาร์ สู้ๆเออโอเคฮะ เจ ที อาร์ ด้วยนะ มาวิทแม่เรียกตากผ้า <laughs> โอเคฮะสมศักดิ์รักอาตินะคะสมศักดิ์โอ้ ขอบคุณมากนะน้องสมศักดิ์เอ้ย หาเสื้อ เจ เค งบสามใบเขียวครับอ่าโอเคคุณริเบิร์ต
อืม
มาหาเสื้อ เจ เค ครับงบสามใบเขียว
โอ้ยเฮีย
มีให้เขาไหมฮะ มีให้เขาไหม
หายากว่ะ
แม่ นะครับผมแต่เรียกได้ว่าเสื้อเจเคนี่
ต้องไปพีครับต้องไปพีได้ครับไปพีได้ครับ
ยากจริงๆฮะ
ตอนนี้มีเปิดพีเดี๋ยวกี่ไม่กี่วันก็ปิดแล้วก็จะไม่มีพีอีกแล้วนะครับ
อ่าเราจะไม่มีฟรีไม่มีคอลเลคชันพีแล้วนะผมบอกเลยไปที่เพจ
ใช่ ไม่มีแล้วครับ
เจ เค นะฮะแล้วก็ระวังของปลอมด้วยฮะเพจของปลอมจะ ทักหาคนอื่นนะทาง เจ เค ของแท้จะไม่ทักหาใครนะฮะ จะไม่ทักหาใครนะระวังด้วยนะฮะเรื่องซื้อเสื้อนะไปที่เพจ เจ เค ครับอยากสั่ง pre-order สั่งตอนนี้เลยคอลเลคชันนี้สวยมากด้วยบอกว่าสวยมากด้วยเดี๋ยวผมจะแบบใส่ให้ดูถ้าเขามีตัวอย่างนะผมใส่ให้ดูเลย นะฮะ ถ่ายรูปเท่ๆเลย นะ
แล้วก็เสื้อฮู้ดแข่งเดี๋ยวให้ตีไปถ่ายรูปครับ
แหม อุ้ยนี่แหละแล้วผมถ่ายลงเลยกับ
เดี๋ยวเอาไป
อาร์ สามสี่ คู่ใจของผม นะฮะแม่
อาสามสี่อาสามสี่ไว้ไว้ไว้พรุ่งนี้ครับวันนี้ผมน่าจะไม่ได้ขับไปเพราะว่ามันป้ายทะเบียนข้างหน้ามันไม่ใส่ผมโดนตำรวจเรียกครับ
ขาตัดดำ อ๋อโอเคฮะโอเคได้ฮะได้ฮะ
เพราะว่ารอบก่อนผมเจอ
นี่คุณลุงจะไปคุณลุงจะไปวันนี้เลยเหรอครับไปนอนคืนนี้เลยเหรอครับหรือว่าไงฮะ
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ไม่ไม่ วันนี้
ไปดูหนังไปดูหนังหรือเปล่าไม่รู้
โอ้ยไปบอกเขาที่แต่เขารู้มารู้ที่ไหนเออ
ไม่รู้
อ๋อ
เก่งมากมั้ง
ลงกลางแปลงครับที่วัดที่วัดไอ้นี่ฮะ
แต่ไม่บอกกูเลยฮะไม่บอกกูเลยฮะว่าจะไปหนงไป
ไม่ผมเคยโดนตำรวจเรียกครั้ง
เอาอะไร
ไหนอะไรยังไง
หนึ่งครับผมเคยโดนตำรวจ
คุณจะไปเหรอ
เคยโดนตำรวจเรียกนะตี
คุณคุณไปได้เหรอ เออใช่ครับอ่าคุณเล่าสิ
ฮะ
ประกบหน้าหลังเลยขับรถมอไซค์มาใช่เขาบอกว่า
เฮ้ย เขาจะพานำทัวร์หรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนเขาเช็คเช็คของเช็คตรวจรถของว่ามีของอะไรอยู่ในรถหรือเปล่า
สองหมื่นเจ็ด อ๋ อ ช่วงนั้นที่คุณบอกว่าตอนนั้นเขากำลังโดนไล่เก็บกันด้วยนี่ใช่ไหม
ก็เลยไม่อยากเอาไป ใช่ใช่ใช่ช่วงนั้นพอดีเลย
ใช่ไหมช่วงนั้น
อะไรตู้ตู้ไม่รู้อะ
<laughs> ขับออกมา ขับออกมาก็เรียกได้ว่าหน้าซีดกันเลยทีเดียวว่าเอ้ยทำผิดอะไรมาหรือเปล่าใช่ไหม
หยองจริงหยองเลยอะหยองเลยอะตอนนั้นหยองเลยอะ
เออ ครับผมเขาบอกว่าเพจจันทร์อังคารนี่นอกจากไม่ทักหาใครแล้วก็ไม่ตอบข้อความใครด้วยถูกต้องไหมฮะคุณไทยใช่ไหมคุณรีเบิร์ต
ไม่ใช่
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
เขาเขาเขาได้สมญานามกันมานะ
รอ
เออ อึ่งอ่างกบเคโลดันทรงอยากเป็นทีซีสภาพอึ่งอ่างฮะ ฮะ มึงด่าใครเนี่ยไอสัตว์ อึ่งอ่างกบเคโลโลดันทรงอยากเป็นทีซี ฮะ หมายถึงใครครับเออ
ใครอะ
อ่าอ่าอ่ากูนั่งอยู่ก็ด่านะครับผม รับซื้อแบงค์พันทุกปีให้ราคาดีใบละห้าร้อย <laughs> สมใจ
โอเคฮะ
สนใจฮะโอเคบอกฮะ เอาฮะ อาตีห้ามปั่นสล็อตโชว์เด็กๆนะครับอาตีห้ามไม่ได้ปั่นไม่เคยปั่นนะไม่เล่นการพนันนะฮะน้องชาย
โอ้โห
นะครับผมช่องเราแอนตี้เรื่องการพนันอยู่แล้วฮะใครเล่นการพนันเราไม่เอาเลยก็ว่าได้
โอ้โห
นะฮะ
โอ้โห
ครับผม
แม่
<laughs> ตีน้องเงียบๆเดี๋ยวพี่รันเองโอเคครับพี่ฝากฝากด้วยฮะใครที่มาด่าเราก็จัดหน่อยฮะ
แม่ คุณตีฮะ แม่
ครับผม พี่ตีค่านมลูกเราเดือนนี้หมดแล้วเมื่อไหร่จะโอนเพิ่ม
แม่
น้องแอนนะน้องแอนเงียบๆหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวว่าหมวยรู้ครับผมแน่ทวงกันตรงนี้เลยนะ ผมไปฉี่แป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวผมมา
<laughs> โฟมฉี่หน้าทันอันนิดเดียว อีเหี้ย และเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีครึ่งฮะ ช่วงนี้เป็นของพี่เปานะฮะ เดี๋ยวผมจะมาแทนเองฮะ ระหว่างรอตีกลับมาครับ ตอนนี้ฮะ เดี๋ยวรอกลับมาสักครู่หนึ่งฮะ เจ เค เจอ เอ็น ที อาร์ ครับ นอกจากไลฟ์สเปคคอมแล้วกูต้องมานั่งพากอีกฮะ ไม่เป็นไรฮะ ไปกันได้ฮะ แม่ อีกหนึ่งนาทีเท่านั้นนะ อดใจกันหน่อยฮะ ตีไปพักเดี๋ยวไปเลยไปเรื่องเรื่องเรื่องเป็นเรื่องของกูฮะ เดี๋ยวกูจัดการให้เองอะ โอ้โห หนึ่งนาทีสุดท้ายมันจะเป็นยังไงครับ พี่เปา สี่สิบเค เบาหน่อย ไอสัตว์เดี๋ยวกูตบไอ้เหี้ย อ๋อโทษทีครับ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
แจ็คกี้เก้า
แม่
เจ เอ เค แจ็คกี้เก้าเจเอเคแจ็คกี้เก้าเจ
ล้ออยู่ได้ฮะเปาสี่สิบเคเปา สี่สิบเค
เอเคเชียร์หนึ่งร้อย
ฮะ แม่ล้อกูมันจริงๆฮะ โอ้โห สี่หมื่นแล้วกูก็ กูก็โอนของกูเองอะ ไม่รู้มันจะเป็นอะไรกันนักกันหนา
อะไรพี่
ฮะ ไม่มีอะไรครับผม ไม่มีอะไรครับลุง มันบอกเปา สี่สิบเค อะไรไม่รู้ครับลุง เปาอยู่ SMD คนดู สองพัน อยู่ เจ เค คนดูร้อย <laughs> แล้วเป็นเหี้ยอะไรสัตว์ ฮะ แล้วเป็นเหี้ยอะไร เหี้ย
<laughs>
เป็นไร กูไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนดูไอ้สัตว์
รวยอยู่แล้ว
เหี้ย กูขาย กูขายคอม เหี้ย
คุณเปาครับใจเย็นครับคุณเปา
หายสัตว์ คนดูเท่าไหร่ก็เรื่องของกู
ผมเดินออกไปผมอะ
กูก็มีความสุขของกูดีเหี้ยมันเป็นหนักหัวมึงไง
เออ ทำไมฮะ
หายขึ้นเลย
คนดูมันไม่ใช่ตัวชี้วัดอะไรนะ
มันบอกว่าอยู่ SMD คนดู สองพัน อยู่ เจ เค คนดูร้อย แล้วเป็นเหี้ยอะไร ไอสัตว์ แล้วเป็นเหี้ยอะไร
<laughs> ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์
ไอสัตว์ นี่
โอ้โ
ไม่กูจะ
กู
ห
ทำให้พี่เปากูจะทำให้พี่เปาคนดูหมื่นตอนนี้กูก็สามารถทำได้นะเอาจริงๆอะ
ไม่ได้ไปสตรีม
ไอ้เหี้ย
เออ
โอ้โหเขาบอกเปาเย็นเปาเปาเย็นเปา
ไม่เกี่ยวอะไร ไม่ใช่ มัน มันจะมันเกี่ยวอะไร ยอดคนดูคนดูอะไร
โอ้โหเออ
เอาละครับทุกคนตอนนี้ในช่องผมนะครับโถมไปช่องพี่เปาให้หมดเลยครับไปไป
เออหน้าที่หลัก
ไปเลยไปเลย
โอเคฮะ แม
เอาตอนนี้พี่ก็อ่ยู่ เจ เค พี่จะได้คนดูเยอะไงตอนนี้สามพันแล้วพี่ก็พูดได้ปะ
ก็พิมพ์ไม่หยุดเลย เขามาพิมพ์ไม่หยุดก็มาห้องช่องผมเนี่ยลุง
เออ เอาพี่สามพันแล้วเอาตอนนี้พูดได้ยังพี่ว่าเยอะยังเยอะกว่าปะตอนเนี้ย
มาฮะ
อ่ะเยอะเยอะกว่าละเยอะน่าจะเยอะกว่าแล้วลุง
โอเค อ่ะเยอะกว่าแล้วจบแล้วนะพี่นะ
มันยังไม่อัปเดต ผมไม่ได้เป็นอะไร
จบแล้วเนาะ
ผมไม่ได้ติดใจอะไรเลย
ไม่ผมก็ติดไงแต่ก็เยอะแล้วไงเยอะแล้วไงตอนนี้โอเค
แต่ก็มาขนาดนี้ อ่า
มันจะได้พูดไม่
เอาละ
โอเคฮะ
ได้ไงพี่
ฮะลุ้นว่ะ
โอเคฮะ อ่า
ตีเบาหน่อยตีจะดู <laughs> แล้วมึงดูกูทำเหี้ยอะไรสัตว์อ่ะเด็กเงี้ยเอ้ยเด็กเง่าเออ เซิร์กหัวฟ้านี่สาวสั่งมาอ้าว อ๋อสาวสั่งโอ้โห โอเคฮะ ถ้าไม่ได้สาวสั่งเซิร์กก็คงไม่เปลี่ยนนะครับผม
อะไรนะสาวสั่งอ๋อสาวสั่งบอกว่าต้องฆ่าได้เยอะเปล่านอกนั้นไม่ให้ไปคอนโดหรือเปล่า
ใช่ฮะ เออ
เซิร์กอะ
เจ เอ เค ชุดโปรลีกครั้งแรกอยากเห็นไปแข่งประเทศ เอ ที เค จังเลยครับว่าไหวหรือเปล่า
เอา
<laughs> มาวิทเอาอีกแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะขอก็กำลังพิฆาตมาวิทหน่อยฮะใส่หน่อยฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
แม่มาวิทเขาเอาอีกแล้วนะเดี๋ยวพี่ส่งองครักษ์ไปก่อนนะมือขวาพี่ส่งมือขวาพี่
เดี๋ยว
แหม ลอง แอล เค อีกแล้วฮะยังไม่เยอะยังไม่เลิกนะจริงๆยังไม่เลิกจริงๆฮะ <coughs>
จริงๆว่าอะไรล่ะ
เซิร์กตั้งใจเปลี่ยนเองสาวไม่ได้สั่งนะครับโอเค
อ๋อ
โอเคโอเค
จริงๆรายการที่ใหญ่สุดก็จะน่าจะเป็นของวอตครับวอตจัดตลอด
ใช่ครับผม
ใช่มาจากทุกแดนครับก็ต้องมามาที่นี่ สำหรับผมนะครับ
ครับผม พี่ตีเอาตีนลงหน่อยจากกล้องหน่อยครับจะดูหน้าแม่ <laughs> ครับพ่อหล่อพ่อเทพบุตรพ่อบุรุษไปรษณีย์ไอ้สัตว์ เมียตาจุงโพสต์ว่าไม่ได้สามแต้มไม่ต้องมาหาสามเดือนโอเคอะ
โอ้โห
จุงจิริวจุงจิเลยต้องเน้นหน่อยฮะ ไฟใหญ่ขัดไม่ได้จริงๆฮะแต่คุณจุงจิ
<laughs>
ต้องไฟใหญ่นะครับผม พี่ตีเราเปลี่ยนไปมากจากหน้ามือเป็นหลังตีนเลยเอ๊ะมันหล่อแบบไหนฮะ ไม่อะ
แต่นี้แต่นี้มึงเปลี่ยน stream ใหม่แล้วนะหมายถึงสำหรับตัวมึงอะติพัฒนาขึ้นเยอะเพราะว่าเมื่อก่อนนี้
ครับผม
เอาหน้ามาตอนนี้ใช้ตีนขึ้นแทนแล้วปะ
คุณไม่คุณเอาตรงๆแล้วผมเห็นคุณเนี่ยชมคนใน เจ เค มาเยอะมากนะแต่คนหนึ่งที่คุณไม่เคยชมเลยนะคือผมนะแล้วผมเองผมเองเนี่ยผมยังเคยชมคุณเลยนะ
ไม่ผมแค่พูดได้เฉยผมแค่พูดได้เฉยว่าคุณเอาส้นตีนลงมาจากกล้องก่อนได้ไหมแล้วเอาหน้าขึ้นมาหน่อยดิ
มันจะมีสักครั้งไหมฮะ ที่คุณจะชมผมเนี่ย โอเค โอเค
ไม่คนดูดูเยอะเด็กดูเด็กเด็กก็ดู
อืม อ๋อมันจะดูไม่ดีต่อเด็กใช่ไหมล่ะอา
มันมันเออมันดูไม่ดีที่เอาแบบส้น่เท้ามาไว้
โอเค
มาถ่ายทอดสดให้คนอื่นดูอย่างเงี้ย
แต่จริงเขาโหวตสุดว่าคุณตีนี่หล่อสุดใน เจ เค นะครับถ้าผมไปเช็คดูมาคุณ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 เอสครับ
แจ็คใคร
ใช่ใช่ตีรอดสุดตีรอดสุด
คุณแจ็คกี้ครับ
ใช่ฮะ คุณตีนี่ก็ต้องละมุนละมุนมากเลยครับคุณตีฮะ
เออ
แต่แต่หน้าตาดีและสันดานเหี้ยมันไม่ไหวนะครับแม่
เออ <laughs>
ต้องยอมรับจริงๆฮะ
ใช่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 
ใช่ฮะถึงขนาดส่งวิดีโอมาเยาะเย้ยก็ไม่ไหวเหมือนกันฮะ
ครับผมแหม่ ผมไม่ได้เยาะเย้ยผมแค่ถามคุณเฉยๆว่าเอ้า
ถ้าอย่างงี้
คุณแจ็คเขาบอกว่าพี่ส่งข้อความไปหาพี่เปาหน่อยไปดูใจเขาหน่อยเอาผมก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรแต่ผมรู้ว่าคุณเสียสี่หมื่นแต่ผมไม่รู้ว่าคุณแค้นเขาขนาดนั้นผมก็ถามเขาว่าอ้าวพี่ชาย
ผมไม่ได้แคร์ผมไม่ได้แคร์อะไรเลย
จะมากินข้าววันไหนครับอ่ะจริงไหมล่ะเออแล้วคุณแจ็คก็พูดมาแซวมาเอ้าอ่ะอ่ะมาไม่ได้ละไม่ได้ละผมต้องโฟกัสตรงนี้มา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 
ฮะ ก็ได้ครับ อ่ะมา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  โอเคมา